ช่วงผู้หญิงดูได้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องหนึ่ง
สวัสดีค่ะ พวกเราค่ะ เด็ก
พบกับพวกเราในรายการผู้หญิงดูได้ผู้ชายแอบดู
ในรายการผู้หญิง แน่นอนพี่โบเจอเราสองคนนะคะ รายการของเราเป็นรายการที่รวบรวมเคล็ดลับความสวยความงามของคุณผู้หญิงเอาไว้
ใช่ค่ะ แล้วก็ในอีกแง่หนึ่งนะคะ ผู้คุณผู้ชายก็สามารถดูได้แล้วก็เอาไปบอกคุณพ่อคุณแม่หรือว่าน้องสาวหรือว่าบรรดากิ๊กๆก็ได้ค่ะ
บรรดากิ๊กกิ๊กพี่โบมีกิ๊กแล้วเหรอ
มีดิ
กี่กิ๊กคะ
<laughs> หลายกิ๊กอยู่
อ่ากิ๊กก๊อกเหรอ
เผื่อเลือกไงเผื่อเลือกเออ
อ๋อค่ะพี่โบ แล้ววันนี้พี่โบ ด้านหลังหนึ่งหนึ่งเห็นคนเยอะมากเลยเขา
เราอยู่ที่ไหนกันคะวันนี้
เขาแจกฟรีเหรอพี่โบ
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะน่าจะแจกฟรีพี่ก็อยากได้เหมือนกัน
ไม่ใช่เหรอพี่โบ วันนี้เราอยู่ที่ ช็อป Uniqlo นะคะ
ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่
ร้านเฟสติวัลสาขาหาดใหญ่ค่ะพี่โบ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ ที่สำคัญมากๆเลย มีเซเลบมาด้วยพี่โบ
ใช่คุณ
มีเซเลบ
ใครดีใครเอ่ย
อ่ะฮะแฟนหนึ่งเอง พี่โดมมา พี่โดมสุดหล่อ แฟนหนึ่งเองค่ะ
ใช่ค่ะแฟนพี่เหมือนกันพี่ขอก่อน
ใช่ค่ะ ไม่ได้พี่โบอย่าทะเลาะกัน วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมมาบุกช็อปที่นี่ค่ะว่าจะไปดูว่าภายในช็อป Uniqlo เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ ได้ข่าวว่ามีทั้งเสื้อ
ค่ะ กางเกงเลกกิ้ง
กระโปรง
แล้วก็ underwear ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลย
แล้วก็มีมีสิ่งที่พี่โบจะต้องเตรียมไว้เพื่ออนาคตด้วย ก็คือเตรียมไว้ให้ลูก
ให้ baby
ค่ะค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปชมข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเจอพี่คนหนึ่งก่อนเลย
ใช่ค่ะ
เป็นผู้รู้เกี่ยวกับแบรนด์นี้ค่ะคุณผู้ชมแอบเดี๋ยวเราไปหาควานหาก็ดีกว่า
ค่ะ
ไปไหม
ไปเลยค่ะแต่ว่าพี่ติดต่อไว้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเขาอาจจะยุ่งนิดนึง
อ่า หล่อไหมหล่อไหม
ไม่บอกขออุบไว้ก่อน
อ่า ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปควานหาพี่เขาข้างในเลยดีกว่านะคะ
ไปกันเลยค่ะ ไปไป
ค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปชมภายในช็อปวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับ ฝ่ายการตลาดของแบรนด์ Uniqlo ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าอยากให้แนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับ ได้ครับ ผมอนันต์นะครับฝ่ายการตลาดนะครับ จากบริษัท Uniqlo ประเทศไทยครับ
ค่ะ เรียกสั้นๆว่าพี่อะไรดีคะ
ค่ะ
โชคครับ
พี่โชคนะคะ
พี่โชคนะคะสงสัยจะโชคดีแน่ๆเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะ
ใช่ โชคดีเป็นของเราวันนี้ไอ้
ค่ะ พี่ก็บอกว่าจะให้เราเหมาว่าไม่ใช่นะคะพี่โบ
ใช่หยิบหยิบไปเลยสักสักสักตัวสองตัวอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวโดนตำรวจจับพี่โบ
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เรามาเข้าสาระกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
อยากให้พี่โชคเนี่ยบอกถึงว่าชื่อแบรนด์ Uniqlo เนี่ยค่ะเป็นความเป็นมายังไงคะพี่
จริงๆ แบรนด์ Uniqlo เนี่ยนะครับมาจากชื่อเต็มๆว่า Unique Clothing Warehouse ครับคือเป็นเสื้อผ้าที่มีความแบบว่าพิเศษในตัวของมันเองนะครับ
อ่า อ่า
ค่ะ
อ่า
ค่ะพิเศษ
Okay.
ครับ
ความพิเศษยังไงบ้างคะของแบรนด์นี้
ยังไงคะ อ่า อ่า
ครับ จริงๆนะครับตัว Uniqlo เนี่ยความพิเศษของมันคือหนึ่งครับดีไซน์ที่ดีนะครับคือดีไซน์ที่สามารถใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ
อืม อืม
เราจะไม่ได้ทำเพื่อลูกค้าวัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานโดยเฉพาะแต่ว่าลูกค้าเนี่ยในในส่วนของเพศชายเพศหญิงหรือแม้แต่เด็กนะครับจะสามารถ
อ่า
enjoy กับตัวสินค้าของเราได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้อันที่หนึ่งส่วนอันที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของราคาครับที่ราคาเนี่ยย่อมเยาจะไม่เหมือนแบบว่าแบบ
อ่า อ่า
high street
แบรนด์อื่น
ที่แบบว่าราคาที่แบบว่าต้องคิดหนักครับแต่อันนี้คือถ้ามาซื้อของที่
ค่ะ
อื
Uniqlo เนี่ยคือราคาเป็นเป็นเป็นสิ่งที่แบบว่าโอเคเลย
ม
ราคา
โอ
นะครับ
ย่อมเยาสามารถทุกคน้สามารถซื้อได้
ครับใช่
เรียกว่า
สวมใส่ได้
ครับ
เรียกว่าราคาแล้วก็คุณภาพเนี่ยคับจอเลยทีเดียว
ครับ
ใช่
นะคะพี่โบ
ครับ
เยี่ยมมากค่ะค่ะ
ค่ะอย่างนี้ดีกว่าให้พี่เนี่ยพูดแนะนำจุดเด่นของแบรนด์
ครับ
Uniqlo เลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยจุดเด่นของ Uniqlo เนี่ยถ้านึกถึง Uniqlo ต้องนึกถึงอะไรคะ
ราคาที่ขายดีจริงๆ best seller นะครับหนึ่งเลยกางเกงเลกกิ้งครับของผู้หญิง
อ่ะ กางเกงเลกกิ้ง
ใช่ใช่คือ
ใช่
ขาเรียวเอาไม่ใช่
แบบว่า ได้ข่าวมาว่าคือดีมาก
อ่า
ครับ
ค่ะ เป็นไอ้กางเกงเลกกิ้งเนี่ย
ใช
ครับ
่
ค่ะ
อันนี้คือกางเกงเลกกิ้งเนี่ยข้อดีคือว่าใส่สบายคือจะไม่มีซิป
อืม อ่ะ
นะครับสามารถใส่ขึ้นมาเป็นผ้ายืดนะครับใส่สบายแล้วก็มีเรื่องของลายนะครับที่หลากหลายมีเรื่องของสีสีจะแบบว่าตั้งแต่สีลูกกวาดไปจนถึงสีเดนิมนะครับไปจนถึงสีที่แบบว่าสามารถใส่ทำงานได้คือซื้อไปตัวเดียวเนี่ยสามารถใส่ได้หลายโอกาสมากเลยนะครับอันนี้
ใส่ ได้เลยโอ้ อ่า อืม อ่า อืม โอ้เรียกว่าคุ้ม
แล้ว
กันที่หนึ่ง
ราคาเลยอืม
แล้วส่วนไซส์เนี่ยคะเหมือนเหมือนเหมือนอย่างโบไซส์ไซส์ใหญ่น้องหนึ่งไซส์
ครับ
ใจเล็กอย่างนี้
เล็กอย่างเงี้ยจะมีไซส์ใหญ่บ้างไหมหรือว่า
มีครับมีครับมีครับจริงๆ
โอ้
Uniqlo นะครับมีตั้งแต่ S M L X L แล้วซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับทุกท่านเนี่ยที่เข้ามาที่ร้าน Uniqlo เนี่ยจะสามารถ enjoy กับสินค้าของเราได้เพราะฉะนั้นเราเราจะมี fitting หรือมี silhouette ของตัวสินค้าเนี่ยที่ที่เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยครับ
อืม
อ๋อค่ะ
อืมฝากถามพี่โชคหน่อยค่ะว่าเห็นราคาของแบรนด์
ครับ
Uniqlo เนี่ยไม่สูงเลยค่ะพี่แบบถูกมากๆมีตั้งแต่แบบสามร้อยจนถึงเป็นพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ครับ ครับ
อยากทราบอยากทราบว่าเอากำไรมาจากไหนคะพี่เพราะว่าพูดตรงๆเลยว่าราคามันถูกมากๆติดเปิดในห้างระดับประเทศอย่างเงี้ยค่ะพี่
ครับ ครับจริงๆแล้วแบรนด์ของ
อืม
Uniqlo เนี่ยนะครับจะมีโครงสร้างทางธุรกิจคือว่า
อ่า
เราตั้งแต่เราทำตั้งแต่การออกแบบนะครับการผลิตนะครับแล้วก็การขายที่หน้าร้านคือทุกอย่างเนี่ยเราสามารถทำด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเราทำให้ต้นทุนต้นทุนของการผลิตสินค้าชิ้นหนึ่งขึ้นมาเนี่ยครับ
อ่า อืม
ค่ะ
มันจะต่ำกว่าแบรนด์
อืมอืม
แบรนด์อื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าไม่ทำแบบนี้เนี่ยจะไม่ได้ราคาที่ที่ย่อมเยาวขนาดนี้ครับใช่
เนี่ยหนึ่งไปแอบไป search ข้อมูลมาค่ะพี่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีถึงประมาณเจ็ดแปดร้อยสาขาเลยพี่
ครับ ใช่ครับแต่ว่าที่ไทยเองเนี่ยเป็นสาขาที่
อืม อืม
สิบห้า แล้วนะครับ
สาขาที่สิบห้าแล้วสาขาแรกที่
ที่หาดใหญ่เนี่ยคะ
ใช่ครับ
โอ
อ๋อ
เป็นสาขาที่ สิบห้า แล้วครั้บ ใช
แล้วสาขาแรก
่
ในภาคใต้
ของแบรนด์เนี่ยคะในภาคใต้
อ่าภาคใต้
อ๋อโอเคครับอย่างนี้ดีกว่าครับในส่วนของสาขาแรกของแบรนด์ของ Uniqlo เลยดีกว่า
ได้ค่ะ
อ่า
มันจะเป็นที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
โอ
ค่ะ
้
ใช่เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยนะครับแล้วก็สาขาแรกของภาคใต้เนี่ยจะเป็นที่ภูเก็ตครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ที่เราเปิดในวันที่เอ่อในช่วงเดือนธันวาคมครับ
อืม อื
ใช่
ม
ส่วนที่ที่สองก็คือจะเป็นที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ใช่ไหมคะ
ปีก่อนครับ ใช่ครับแต่จริงๆแล้วในส่วนของพื้นที่นะครับที่นี่ใหญ่กว่าที่ภูเก็ตเยอะนะครับ
ค่ะ
อ่
โอ้
ใช
า
่
ว้าว
แล้วด้านในด้านในช็อปเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างคะให้ให้สามารถ
พูดคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ผู้ชมหรือว่าเอ่อนักช็อปที่หาดใหญ่เนี่ยได้ได้ได้ลองมา
ครับ
ใช
ดู
่
จริงๆเราด้านในนะครับจะมีในส่วนของผู้หญิงกับผู้ชายเป็นหลัก แล้วจะมีโซนเด็กที่เป็นโซนพิเศษอยู่ตรง
อ่า
โอ
กลางร้า
้
อ่ามีโซนเด็กด้วยเรียกว่ามาทั้งครอบครัวเนี่ยอยากได้อะไรแบบเสื้อผ้าได้ทั้งครอบครัวเลย
นนะครับ ใช่ ใช่ครับ
ใช่ยกครอบครัวกันมาเลยทีเดียว
อ่าเอาเอาเสื่อมาปูดีไหมพี่โบ
ใช่ครับ
เออไม่ดีมั้ง
ไม่ใช่นะคะเดี๋ยวภาพลักษณ์เขาเสียนะคะพี่โบ
ใช
ครับ
สุด่ท้ายดีกว่าให้พี่โชคเนี่ยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนักช็อปขาช็อปทั้งหลายที่จะเข้ามาเดินเข้ามาในช็อปของเราเนี่ย
ครับ ครับ ร้าน Uniqlo นะครับที่สาขาหาดใหญ่นะครับ
อ่า
ค่ะ
เป็นสาขาที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยถือว่าติด
อืม
top ของประเทศเลยนะครับ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่มานะครับ ขอให้ลองเดินเข้ามาดูนะครับ จะต้องมีอะไรที่ถูกใจ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด
จะยืน
กางเกงขาสั้น กางเกงเลกกิ้ง หรือจะเป็นกางเกงยีนหรือแม้กระทั่งแจ็คเก็ตนะครับจะต้องมี
ค่ะ ค่ะมีกางเกงในไหมคะพี่โชค
มีครับ
โอ้โห
มีมีตั้งแต่กางเกงชั้นใน มีบรา มีทุกอย่างเลยครับ คือจริงๆเข้ามานะครับ จะเป็นเหมือนกับว่าเหมือนเป็นตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆ
อ่า
ตู้หนึ่ง ซึ่ง
ค่ะ
ลูกค้าทุกท่านเนี่ยผมผมเชื่อว่าจะต้องมีชิ้นไหนที่ถูกใจ แล้วก็ในราคาที่ถูกใจครับ
แล้วจะมีแบบว่าคนคอยแนะนำไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ จริงๆ Uniqlo นะครับเป็นเอ่อเป็นแบรนด์ที่มีพนักงานเราเราเราดูแลพนักงานเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยไปดูแลลูกค้าได้อย่างได้อย่างดีที่สุดนะครับ
อืม
ในส่วนของ service เนี่ย
โอ้
เราเราเรากล้ารับประกันครับว่าเป็น service ที่ดียังไงเข้ามาแล้วจะต้องประทับใจแน่นอนครับเรียนเชิญครับ
ใช่ ค่ะเรียกว่านะคะคุณภาพคับจอเลยทีเดียวนะคะแล้วก็บริการเป็นเยี่ยมด้วยพี่โบ
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แบบเข้ามาชมเข้ามาช็อปกันได้นะคะแบบว่าถึงจะไม่ซื้อแต่ว่า
ครับ ครับ
เอาเอาเสื่อมาปูนอนเอาไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่แล้วอาจจะซื้อให้คุณลูกก็ได
ใช้่ค่ะหรือว่าพี่โบซื้อซื้อให้แฟนอะไรอย่างงี้
เออก็ดีเนาะ
นะหรือว่าพี่โชคจะซื้อให้หนึ่งก็ได้นะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้เราได้รับความรู้กับแบรนด์ Uniqlo นะคะอย่างเต็มคับจอเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่โชคมากๆนะคะเดี๋ยวพวกเรานะต้องขออนุญาตไปชมข้างในกันนะ
ค่ะ
ครับได้ครับ
คะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณคร
ตัอนนี้เราก็ได้เวลาไปช็อปกันแล้วค่
บ
ไปเลย
ะ
Okay.
กิจกรรมภายในงาน Grand Opening Shop Uniqlo เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา มีเหล่าบรรดาผู้บริหาร Uniqlo ผู้บริหาร ซี พี เอ็น และดาราเซเลบชื่อดังอย่างพี่โดมปกรณ์มาร่วมงาน ไปชมภาพบรรยากาศบนเวทีกันเลยค่ะ
ได้ฟังกันสักนิดหนึ่งครับ
จริงๆแบรนด์ Uniqlo นะครับเราเรายึดคอนเซ็ปต์ที่เราต้องการจะให้ทุกๆคนเนี่ยใส่ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆ
อ่า
สวมใส่แล้วสบายนะครับ อีกทั้งยังเอานวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับต่างๆเนี่ยเอามาใส่ในเสื้อต่างๆ
ครับ
อย่างในคอลเลกชันใหม่
อ่า
Audio Jungle. Audio Jungle.
ปรากฏการณ์ใหม่ พร้อมแล้ว ซี ที เอช Broadband ที วี พร้อมแชร์พรีเมียร์ลีกสดๆ ตลอดฤดูกาล ครบทุกความบันเทิงสำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยช่องคุณภาพระดับโลกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง และช่อง เอช ดี มากถึง สามสิบเอ็ด ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
C T H. We share.
น้ำหนักปัจจุบันนะครับร้อยกว่ากิโล ก็ส่วนเกินก็ส่วนมากก็มีแบบว่าตรงข้างหลังเนี่ยเขาเรียกตรงปีกอะปีกมันจะแบบบางทีมันก็จะใหญ่มากเวลาใส่เสื้อผ้ามันก็จะติดตรงนี้นิดนึงอย่างเนี้ยครับผมตรงข้างหลัง แล้วก็หน้าท้องสำคัญมากปกติพี่จะถือกระเป๋าใบใหญ่คอยบังพุงหน้าท้อง จากคนที่น้ำหนักร้อยกว่ากิโลนะครับตอนนี้น้ำหนักเหลืออยู่ที่ แปดสิบ กิโล หน้าท้องที่เป็นพุงย้วยนะครับก็ลดลงเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพี่เอว่าถ้าพึ่งวิธีเดิมๆและไม่เห็นผล Slim Up Center มีเทคโนโลยี เอและซุปตาหลายคนในเมืองไทยการันตี เทคโนโลยีชั้นนำลดจริงๆ เห็นผลไว confirm ครับ Slim Up Center ช่วยคุณได้
ฉลองก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบ รับทรีทเมนต์ยกหุ่นสวย มูลค่า แปดพัน บาทฟรี ที่ Slim Up Center สาขา Central Festival หาดใหญ่ชั้น สี่ โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สาม เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ ถึง หนึ่ง
ถ้าคุณกำลังมองหาสถานที่ผ่อนคลาย บรรยากาศแสนอบอุ่น สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อย่าลืมนึกถึงเซนบายเซนวารีสปา ที่ที่จะทำให้คุณลืมความเหนื่อยล้า กับบริการนวดไทยอโรมา สปาเท้า แล้วคุณจะหลงรักเราเซนบายเซนวารีสปา เซ็นทราหาดใหญ่ เปิดบริการตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์
All new Corolla Altis S-Sport.
So excited.
ช่วง ผู้ชายแอบดู
Uniqlo เรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดา Uniqlo เป็นเสื้อผ้าแบรนด์ดังจากประเทศญี่ปุ่น ต่างจากเสื้อผ้าญี่ปุ่นทั่วไป โดยเน้นความเรียบง่าย แต่ขายความไม่ธรรมดา เนื้อผ้าดีเยี่ยม ใส่สบาย ราคาระดับปานกลาง
And together make a beautiful
Uniqlo ย่อมาจาก Unique Clothing ปัจจุบันมีสาขาที่ญี่ปุ่นมากกว่า เจ็ดร้อย สาขา ในประเทศไทยมีถึง สิบห้า สาขา ซึ่งสาขาที่ สิบห้า นี้เปิดที่เซ็นทรัลเฟสติวัลสาขาหาดใหญ่ วันนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปชมช็อปชิลที่ช็อป Uniqlo สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ ไปกันเลยค่ะ
สีแดงสวยนะเนี่ย
พี่โบพี่โบไม่มีตะกร้าเหรอ
วันนี้พี่ให้เป็นวันของน้องหนึ่งเลยช็อปกันคนช็อปช็อปวันช็อปคนเดียวเลย
ไม่ ไม่ไม่ที่หนึ่งถามว่าไม่มีตะกร้าเหรอหมายความว่าหนึ่งอยากได้รถเข็นพี่
เฮ้ยพี่ว่าอย่างนี้อย่างนี้นะน้องหนึ่งแบบว่าเอาเป็นกระสอบกระสอบอย่างเงี้ยเคยเห็นป่ะกระสอบลากเลย
บ้า โหพี่โบพี่โบอ่ะ
หรือไม่นะพี่แนะนำอย่างนี้ น้องหนึ่งยืนเฉยๆแล้วก็เปิดแคตตาล็อกนี่ไงเปิดแคตตาล็อก
โห
เปิดนะแล้วก็น้องหนึ่งก็จิ้มดูเลยว่าน้องหนึ่งจะเอาแบบไหนแล้วก็เรียกคุณพนักงาน
พี่โบ พี่โบเข้าใจความรู้สึกหนึ่งไหมว่าตะกร้าเดียวมันไม่พอ
อย่างนี้ดีกว่าไหมถ้าน้อง ก็น้องน้องหนึ่งเหมาเหมาช็อปไปเลย
หรือจะเอาหมดทุกลายทุกแบบเลยพี่
ใช่น้องหนึ่งก็ยืนแบบว่าเฉยๆแล้วก็น้องหนึ่งก็จิ้มนิ้วนิ้วเดียวเออใช่พี่ว่าน่าจะอย่างนี้ดีก้ว่าโอเคเปล่า
ชี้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  ชี้ชี โหพี่โบเนี่ยหนึ่งมาแล้วนี่ของมันเยอะแล้วพี่โบบอกหน่อยว่าหนึ่งควรจะซื้อจากตรงไหนก่อนเนี่ย
ใช่ก็เริ่มกับช็อปของผู้ชายกันเลยดีกว่า
อุ้ยหนึ่งเอาหมดเลยเอาหมดเลย
ใจเย็นๆน้องหนึ่งใจเย็นๆเพราะว่ามีหลายไซส์ไงตั้งแต่ไซส์
เอาหมดเลยเอาหมดเลย
S M L X L
ตรงนี้เราอยู่โซนไหนพี่โบ
โซนของเสื้อผ้าผู้ชายซึ่งมีความหลากหลายมากทั้งเสื้อลำลองเสื้อเชิ้ตเสื้อโปโลกางเกงแล้วก็
โห
underwear ของผู้ชาย
อ่ะ underwear เกงในอะเหรอไอ้ตายแล้วอยากเห็นเหรอพี่โบ
เออใช่เกงใน
ตายละงั้นเราไปช็อปกันเลยดีกว่า
<laughs> ใช่ได้เวลาช็อป เสื้อผ้าผู้ชายกันแล้ว
แต่ว่าพี่โบจะไม่ช่วยไม่หาตะกร้ามาช่วยน้องใส่ของหน่อยเหรอ
เอ่อของพี่อ่ะพี่ยืนสั่งเฉยๆเอออภิสิทธิ์อภิสิทธิ์
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย
ไปไปเลยเลยค่ะ
One, two, three, four, get my shoes and out the door. Five, I'm alive. Six, seven, eight, feeling great. Nine, gonna shine, life is good. I'm doing fine. Ten, gonna do it right and do it again, yeah. I look into the sky with all the beautiful color, but there's more than just for me, so gonna share it with another. I got to show, to give, let out. I want to sing and shout, take a look and see a beautiful morning that turns into a beautiful evening. And
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับโซนของเสื้อผ้าสตรีนะคะแต่ไม่รู้น้องหนึ่งไปไหนไปแอบช็อปตรงไหนอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าไปดูเสื้อผ้าของคุณลูกของคุณน้องหนึ่งเอ๊ะ แต่ว่าตอนนี้คือพี่ก็ขอตัวช็อปเสื้อผ้าก่อนก็แล้วกันนะคะ
Come on, come on, come on and sing, yeah. Come on, come on, come on and sing. Oh, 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 come on, come on, come on and sing, yeah. Come on, come on, come on and sing. Oh, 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 oh. Come on, come on, come on and sing, yeah. Come on, come on, come on and sing.
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับโซนของผู้หญิงวัยทำงานค่ะ working woman อ่าเฮ้ย นี่ไง กางเกง skinny ที่น้องหนึ่งตามหาอยู่แต่ไม่รู้น้องหนึ่งว่าไปไหน เดี๋ยวต้องซื้อไปฝากซะละ
One, two, three, four, get my shoes and out the door. Five, I'm alive. Six, seven, eight, feeling great. Nine, gonna shine, life is good. I'm doing fine. Ten, gonna do it right and do it again, yeah. I look into the sky with all the beautiful color, but there's more than just for me, so gonna share it with another. I got to show, to give, let out. I want to sing and shout, take a look and see a beautiful morning that turns into a beautiful
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
อ๋อชื่อสารพีค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าวันนี้มาช็อปแบรนด์ Uniqlo นี้เป็นไงบ้างคะสำหรับสินค้าของแบรนด์
ก็
Uniqlo
ดูแล้วรูปแบบสวยค่ะ แล้วก็เนื้อผ้าก็ดีค่ะ ก็เลยแล้วก็ราคาก็เหมาะสมด้วยไม่แพงไม่สูงจนเกินไป
ค่ะ ค่ะ แล้วก็พาตัวเล็กมาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้พามาช็อป
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะพาคนพาคนโตมาช็อปแต่ว่าคนเล็กไม่ได้มา
ค่ะ
Come on, come on, come on and sing, yeah. Come on, come on, come on and sing. Oh, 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 oh.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ติดใจอะไรกับแบรนด์ Uniqlo มั้งคะ
อ๋อก็เสื้อผ้าน่ารักดีค่ะแล้วก็ราคาก็โอเคไม่แพงค่ะ
ย่อมเยา ค่ะ แล้ววันนี้ช็อปได้กี่ตัวแล้วเอ่ย
เมื่อกี้ซื้อกางเกงได้ตัวหนึ่งค่ะ
โอ้ ค่ะ
One, two, three, four, get my shoes and out the door. Five, I'm alive. Six, seven, eight, feeling great. Nine, gonna shine, life is good. I'm doing fine. Ten, gonna do it right and do it again, yeah. I look into the sky with all the beautiful color, but there's more than just for me, so gonna share it with another. I got to show to.
อ้าว น้องหนึ่งทำไมมาอยู่ตรงนี้ พี่ตามหาตั้งนานช็อป
พี่ช็อปเยอะมาก
แล้วไงตะกร้า เมื่อกี้อยู่กับน้องหนึ่ง แล้วทำไมมาอยู่กับพี่ได้
พี่โบ
งง
เดี๋ยวหนึ่งเหนื่อยมากพี่มาขอพักแป๊บหนึ่ง
พี่รู้เลยน้องหนึ่งอ่ะ แอบไปช็อป
เสื้อผ้าให้ลูก
รู้เลย
บ้า
หนึ่งตามหา skinny ตัวหนึ่งพี่โบอยากได้มากหาไม่เจอพี่โบ
ไม่ต้องหาละ นี่
ช็อปมันกว้างมาก
นี่เลย นี่เลย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่โบ
พี่คิดว่าหนึ่งน่าจะชอบนะสวยมากผ้านิ่มมากนี
โอ้ พี่โบรู้ใจมากค่ะหนึ่งตามหามาหนึ่งวันเต็มๆเลย
่ พี่เดินตามหาแบบว่า นานมาก กว่าจะได้มันมานะเนี่ยสุดท้ายก็เจอ
สุดท้าย ก็ได้ skinny จนได้เลยพี่โบขอบคุณอย่างสูงมา
ใช่ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แต่จ่ายเองนะคะ
ก ไม่จ่ายให้เหรอ
เอิมน่า
โอ้โห
แหมกับน้องตัวหนึ่งหรอกนี่ราคาก็
เนาะ
ตัวหนึ่ง
แล้วพี่จะใส่ได้ปะเนี่ย
ในตะกร้า
ถ้าจ่ายเพิ่มนี่นะมีอีก
พี่ตัวเดียวก็พอแล้ว
ตายแล้วพี่โบกี่โมงแล้วอะ
เย็นละ
เย็นแล้วพี่โบอยู่
เราใช้เวลาเยอะมากเลยท้องร้องละ
โห หนึ่งวันกับช็อป Uniqlo ของเราพี่โบ
ใช่ค่ะ
พี่โบมีความจริงจะบอกอะ
ว่า
ไอที่คิ้วใส่ตะกร้ามาเมื่อกี้ไม่เอาตังมา
ไม่เป็นไรกระเป๋าพี่หนัก
คราวหน้านะคะรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ไหนอีกนั้นต้องคอยติดตามชมนะคะ วันนี้เราสองคนต้องขอตัวไปช็อปข้างในเพิ่มไปจ่ายตังค์
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ
Festival สาขาหาดใหญ่ของเราค่ะ
แล้วก็ช็อป Uniqlo
กับ Uniqlo ด้วยนะคะวันนี้เราสองคนเหนื่อยมากๆกับการช้อปปิ้งวันนี้ค่ะ
ค่ะ ล้ามากเลย
วันนี้เพราะความสวย
รอคอยไม่ได
ผู้ห้ญิงดูได้ผู้ชายแอบดู
ผู้ชายแอบดู ลาไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 Come on, come on, come on and sing, yeah. Come on, come on, come on and sing. Come on, come on, come on and sing, yeah. Come on, come on, come on and sing.